มวลชน เก้า จังหวัด จับมือเดิน เก้า จังหวัด เฉลิมพระเกียรติปีมหามงคลรัชกาลที่ สิบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กลุ่มมวลชนคนทำข่าวจาก เก้า จังหวัด จับมือร่วมกันจัดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติ เก้า จังหวัด ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มต้นเดินเทิดพระเกียรติจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดหนองคาย ถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระหว่างเดินเทิดพระเกียรติจะหยุดแสดงความเคารพต่อหน้าป้ายพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ สิบ พร้อมกล่าวทรงพระเจริญ สาม ครั้งทุกป้ายที่มีการเดินเทิดพระเกียรติผ่าน และจะหยุดพักสักการะศาลหลักเมืองแต่ละจังหวัดเพื่อขอพรถวายแด่พระองค์ท่าน ก่อนจะออกเดินเทิดพระเกียรติให้ครบ เก้า จังหวัด โดยมีคณะฝ่ายปกครอง และคณะสื่อมวลชนแต่ละจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ กลุ่มมวลชนคนทำข่าวจาก เก้า จังหวัด นำทีมโดยนายชลอ ดำนิน อายุ หกสิบเจ็ด ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ สาม ตำบลหนองสโหน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี และเป็นผู้อำนวยการศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์คู่แผ่นดินจังหวัดเพชรบุรี ผู้ดำเนินรายการข่าวเมืองเพชร พร้อมคณะสื่อมวลชนราชบุรี ได้แก่ นายจันพัฒน์ศรีทอง นายกสมาคมสื่ออิสระราชบุรี นางกรรณิกาศรีทอง ธิดาโอ่งราชบุรี สองสมัย นายดนุฉัตรศรีทอง นางสาวปานลดา สมบัติทัน นางมลิวรรณ สวนเพลง นายทิติพงษ์ จันสอน นางสาวเรือนแข บุษบาบาล ได้เข้าสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี เพื่อกราบไหว้ขอพรแด่พระองค์ท่าน และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ก่อนจะออกเดินเทิดพระเกียรติ โดยผ่านตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรี มุ่งหน้าสู่ถนนเพชรเกษม เพื่อเดินทางต่อไปยังศาลหลักเมืองเพชรบุรี แม้ระหว่างกิจกรรมจะมีฝนตกโปรยปรายลงมาตลอดทาง แต่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติก็ไม่ได้หยุดเดิน ยังคงเดินผ่านสายฝนที่โปรยปรายลงมา นายชลอดำนินผู้ริเริ่มกิจกรรมดังกล่าวได้เปิดเผยว่า เนื่องจากปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบรอบ หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตนในฐานะฝ่ายปกครองและสื่อมวลชน จึงอยากแสดงความจงรักภักดีด้วยการเดินเฉลิมพระเกียรติจากจังหวัดหนองคาย จนถึงจังหวัดเพชรบุรีเป็นระยะทาง เจ็ดร้อยสิบหก กิโลเมตร ผ่านทั้งหมด เก้า จังหวัด คือ หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา สระบุรี อยุธยา สุพรรณ นครปฐม ราชบุรี และเพชรบุรี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวทุกคนทำด้วยใจ ออกกำลังตัวเอง และลงทุนเอง แต่ระหว่างทางจะมีผู้เข้ามาขอเดินร่วมกิจกรรมบ้าง และมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนบ้าง ระหว่างทางมีอุปสรรคบ้างในบางครั้ง เช่น ทางก่อสร้างหรือฝนตกหนัก แต่ตนและคณะไม่เคยย่อท้อ เพราะเราทำความดีด้วยใจ ทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ โดยเราเริ่มเดินเฉลิมพระเกียรติตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม และจะไปสิ้นสุดที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ซึ่งตนและคณะสื่อมวลชนจะร่วมกันประกอบกิจกรรมต่อไป
ครับ ผมชลอนำนินนะครับในฐานะที่เป็นปฏิกรชาวไทยคนหนึ่งในปีมหามงคลนี้นะครับครบรอบ เจ็ดสิบสอง พระชนษาของในหลวงรัชกาลที่สิบเรา ประเทศไทยเราอยู่ได้เพราะชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สถาบันเป็นสิ่งที่เราเคารพอย่างยิ่ง ในฐานะที่ปีมหามงคลเนี่ยเราคนไทยน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติองค์ท่านนะครับเราเป็นลูกหลานคนเมืองเพชรบุรีก็จัดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติหนองคายเพชรบุรีครับเพื่อเทิดพระเกียรติองค์ท่านและ ศาลหลักเมืองทุกศาลที่เราเดินผ่านเนี่ยเราจะขอพรขอให้พระองค์ทรงพระชนมชีพยิ่งยืนนาน
แล้วที่ทำตรงนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนเท่าไหร่คะมากน้อยเพียงไหน
ก็มีหลายภาคส่วนนะครับอย่างคนนี้ครับ
ผมชนพัฒน์ ทีทองนายกสมาคมสื่ออิสระครับ ตอนที่เราเดินมานะครับ
ค่ะ
ต่อจังหวัดจะมีคนร่วมเดินด้วย
ค่ะ ตุ๊กธิดาองค์ราชบุรีนะคะ เป็นฝ่ายสนับสนุนและ support ทุกจังหวัดก็จะมี ที่เดินออกมาร่วมเดินกับเราทุกสาขาอาชีพค่ะประสบนิกรทุกคนค่ะ
แล้วมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในกิจกรรมครับขอโทษทีครับในกิจกรรมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
เราเดินเทิดพระเกียรติอย่างเดียว แล้วก็แวะเคารพสักการะทุกศาลหลักเมืองทุกจังหวัดที่เราผ่านค่ะ
เดินจากไหนถึงไหน
เดินจากศาลหลักเมืองหนองคาย สิ้นสุดที่ศาลหลักเมืองเพชรบุรี ระยะเวลาระยะทาง เจ็ดร้อยสิบหก กิโลเมตร
ระยะเวลาในประกอบการประกอบกิจกรรมเนี่ยกี่วัน
ยี่สิบห้า วันจ้ะ
ยี่สิบห้าวัน
แล้ว
เริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
วันที่ห้าค่ะ วันที่ห้ากรกฎาคม สิ้นสุด ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึงศาลหลักเมืองเพชรบุรีค่ะ
แล้วทำไมต้องต้องเป็นที่จังหวัดหนองคายเนี่ยค่ะเริ่มที่หนองคาย
เพราะว่าอยู่
อีสานสุด
สุดอีสานสุดนะครับว่า
เพราะพี่เขาเคยเดินจากแม่สายคือเหนือสุดมาแล้ว ก็อยากเปลี่ยนเป็นอีสานสุด ถ้าเป็นไปได้โอกาสหน้าอาจจะมีใต้สุด
News24 สถานีประชาชน สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน